ดูที่ ดูเขาทำยังไงอันนี้เขาปีนจริงเนี่ย โอ้เรานึกว่าเขาพูดเล่น โอ้เฮ้ยเขาปีนไปอย่างนั้นเนาะนู่นนู่นไม่ต้องตกโชว์นะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรามาเจอคลิปที่2ครับสวนนี้นะครับ
ชื่อสมศรีเอี่ยมแย้ม
นาม ไม่ใช่สมศรี
นาง
42เป็นนางนะ
นาง
ไม่ใช่สมศรี422อะไรที่เป็นร้องเพลงนะไม่ใช่นะคนละสมศรีกัน
เออ <laughs> ไม่ใช่ เออแม่ตั้งให้เลยไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะอ้าวอันนี้มาดูหน่อยวันนี้เรามาดูไผ่ค้ำทุเรียนก็เลยพากันมาดูที่นี่จริงๆอ่ะสมศรีเป็นเพื่อนกัน โยงอีกทีนะเผื่อคนนั้นไม่ได้ดูคลิปอื่นดูคลิปนี้โดยเฉพาะเขาก็จะไม่รู้ไงอันนี้สนิทกันเพราะเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันแต่ไม่เคยลอกกัน ไม่เคยลอกเพราะมันอยู่นั่งห่างกัน นั่งห่างกัน
ไกลกันไม่ได้
นายกันไม่ได้เพราะสมัยก่อนรู้จักกันมายังไงเคยเรียนยังไงแล้วเท้าความนิดเดียว
ก็เนี่ยเรียนเกษตรมาด้วยกัน
แต่ก่อนเรียนเกษตรมาด้วยกัน
เสร็จ
เจอมายังไง
ไปเจอจาก ในกลุ่ม ชื่อเท่าแก่น้อยเขาเอา อะไรนี้ของกรมมาลง
ฟังดีๆนะเราไปถ่ายทุเรียนโยงทุเรียนที่ขลุงแล้วก็แชร์มาในกลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่สมศรีไปดูเข้าเอ้านี่มันเพื่อนกันนี่หว่า
เออเนี่ย นำมากลุ่ม อันนี้เพื่อนกันนี่ว่าอะไรเงี้ย
ก็เลยได้เบอร์อะไรกัน
เออ
แล้วก็เลยมาถึงวันนี้จริงๆอ่ะเราอยากจะมานานแล้วแต่ว่าเขายังไม่โยงสักทีหนึ่งพอเมื่อเช้าเราดูปิ้งมาเลย มาหาเพื่อน
เพราะเขาบอกอีกประมาณ10
ทีนี้
วันจะเสร็จไงก็เลยอ้าวเดี๋ยวให้พี่กรมมาหน่อย
เราเลยต้องมาทีนี้มาดูก่อนครับอ้าวมาดูไซส์ทุเรียนไซส์ไม้ไม่ใช่ไซส์ทุเรียนไม้ที่เราซื้อมายังไงครับไม้อะไรอะไรยังไง
ใช้ เรื่อง เอออะไรวะ
ไม้ไผ่ซางหม่น
ช่างเออช่างมน
ไม้ไผ่ซางหม่นอันนี้ความยาวเท่าไหร่ที่เธอซื้อมาสเปคไหน
12 เมตร
ความยาวของไม้ไผ่ซางหม่น12 เมตรกี่เดือนกี่ปีถึงจะเปลี่ยนที
ปี ปีถึง2 ปี
1 ปีถึง2 ปี
อ่า
การตัดสินใจจะเปลี่ยนเธอดูได้อย่างไรสมมติว่าเฮ้ยปีหนึ่งต้องเปลี่ยนแล้วหรือเดินไปได้อีก2กลายเป็น2 ปีเธอดูยังไงเคาะดูด้วยยังไง
ใช่มันผุ
ผุไหมอะไรไหม
ด้วยแล้วก็รู้เป็นแบบเก่าแล้วก็ต้องเอาออกเพราะว่าอันตราย
เอาออก เพราะมันไม่คุ้มกัน
ใช่ อันตรายก็ต้องเอาออก
ที่บอกว่าเมื่อกี้ฟังคร่าวๆนะเราอยู่ในหัวก่อนนะเธอใช้สมมุติว่าไซส์ของอย่างนี้ ต่อต้นโดยประมาณกี่ลำ ประมาณนี้ประมาณเมื่อกี้พูดไปแล้วทีมทุเรียนนี้ประมาณเกือบ50 ปีมั้งโดยประมาณกี่ลำโดยประมาณก่อนมันไม่เป๊ะ
โดยประมาณ
ถึง10 ลำไหม
มันแล้วแต่ไม่ถึงมีลูกมันออกมาแบบกิ่งที่ว่าอันตรายเขาถึงจะค้ำ
ถึงจะค้ำเข้าไปนี่โดยประมาณก่อนนะเอาลำนี้นะ
เข้าไป เออ ใช่
ลำนี้เอ้ยต้นนี้ก็ประมาณมันมีเล็กเข้าไปด้วย1 2 3 4 4 4เอง
เนี่ยสอง อืม ใช่ หนึ่งสองสาม
อันนี้ไม่ใช่
แล้วเล็กยังไม่ได้ลงอันนี้ไม่ใช่
อ๋อเล็กยังไม่เสริมนะนี่3 อัน
เพราะเดี๋ยวเขาจะมีเสริมอีก
มันแล้วแต่ว่าเราจะโอ้นี่ก็เธอนี่การค้ำให้เธออธิบายก่อนมันไม่ได้ค้ำที่กิ่งเนาะ
ใช่
เขาโยงเพื่อว่าแล้วเอาเชือกมา
เชือกลงไปค้ำ
วิธีการเขาขันชนะเลยเธอตัวเธอเองเคยโยงด้วยตัวเองไหมไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยเพราะมันปีนขึ้นลำบาก
ไม่กล้าขึ้น <laughs> กลัว
ปีนขึ้นลำบาก อันนี้เขาเหมายังไงเมื่อกี้ยังไม่ได้คุยรายละเอียดการโยง
ส่วนมากจะประมาณ250ต่อต้น
250 บาทต่อต้นแล้วแต่ขนาดไหม
แล้วแต่ความดกความอะไรด้วยแต่ละปี
อ๋อ
บางทีเขาจะไม่ได้เท่ากันทุกปี
เขาใช้คนกี่คน
เขาใช้2 ถึง 3 คน
2 ถึง 3คน
เขาจะทำไปเรื่อย
รู้ไหมวันหนึ่งเนี่ยเขาจะรับรายได้ที่บอก250 บาทต่อต้นเนี่ยวันหนึ่งเขาโยงได้20 ต้นอะไรถึงไหม3 คนเนี้ย3 คนเนี้ย
ถึงถ้าสามคนถึง
3 คนโดยประมาณ
คนหนึ่ง คนหนึ่งก็ บางคนถ้าโยงเก่งอ่ะ
ถ้าโยงเก่งเอาเป็นเก่งก่อน
ก็ได้เป็น10 20ต้นต่อวัน
แล้วกี่คนอะ10 20 ต้นนี่ต่อคนเดียวอะนะ
ต่อคน
อุ้ย
เขาโยงเก่งคนเก่งอยู่คนนึงแล้วแต่คนไม่เก่งนี่
เอามาเสริมมาฝึกกัน
ใช่
ก็อย่างนั้นแหละแสดงว่าคนเก่งวัน
ใช่
2,000 กว่าบาทอาชีพโยงทุเรียน
ใช่ใช่เป็นพันต่อไปใช่มันเสี่ยง
ทำไมแพงงั้นเพราะว่ามันเสี่ยงต่ออันตรายตก
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
เวลาขึ้นเราก็ต้องคอยระวังบอกว่าอย่าเหยียบ
แล้วคนก็จะนั่นก็คือห้ามกลัวความสูงอะพูดง่าย
อืมอืมอืมต้องคน
นะอันนี้ก็คือเรื่องของการเสี่ยงอันตรายมันถึงได้แพง
ใช่ใช่
ทำไมต้องโยงทุเรียนทำไม
อ้าวเพราะว่ากันลม
การลมหมายความถ้าลมมา
กิ่งฉีกได้
เนี่ยนะ กิ่งมันจะฉีก
อ่า
อ๋อ
ที่สำคัญคืองั้น
เรากันพอมันโยงอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็มีตัวคอยประคองอย่างนี้
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้วปลอดภัยด้วยเวลาที่เขาขึ้นตัด
อ๋อ
อืม
แต่ตอนนี้คือโยงกิ่งถ้าเราเห็นอย่างนี้นะไม่ใช่โยงลูก
อ่า ไม่ใช่โยงลูก
ถึงวันนี้ก่อนเนี่ยลุงมาดูเนี่ยบางคนบอกโยงทุเรียนไม่ใช่อันนี้ถึงตอนนี้โยงกิ่งก่อน
อืม
แต่จะมีขั้นตอนโยงลูกด้วย
ใช่
ใช่หรือไม่
ใช่
จะเริ่มเมื่อไหร่อันนี้โยงกิ่ง
โยงกิ่งโยงลูกเขาก็จะโยงไปเรื่อยถ้าสมมุติว่า
อ่า
ปริมาณเยอะแล้วนี้ลูกช่วงเนี้ยมันจะโตเร็วมากเขาก็เริ่มโยงตั้งแต่ลูกเท่ากำปั้นไปเลย
อ่า อ๋อก็มาโยง
เออมาโยง
เดี๋ยวก่อน ที่เธอบอกว่า250เนี่ยต่อต้นเนี่ยนะ
อืม
มันจะ รวมไอ้ที่โยงลูกเท่ากำปั้นเข้าไปด้วยหรือคนละส่วนกัน
เหมาหมดเลย
ไม่ 250นี่คือ
ถ้า ใช
ไอ้นี้เข้าไป่ด้วยสิแสดงว่าขั้นตอนนี้เขายังไม่ได้รับเงิน
ใช่
100% นะ
ยัง
อ๋อแล้วว่าเธอจ่ายกันยังไงแบบนี้คือจ่ายก่อนเลยหรือยังไง
จะถ้าสมมติว่าเขาจะมีคน ตัดแต่งลูกก่อนแล้วก็จะเหมาเอาต้นละ70หรือ100อะไรเงี้ยคือตัดแต่งลูก
อ่า อ่า อ่า
ตัดลูกแต่งลูกเขาเรียกแต่งลูก
อ่า
แต่งลูกนี่แต่งตั้งแต่ไข่นกกระทาได้เลยเล็กๆขึ้นมาเลยสามช่วงแล้วก็ช่วงสุดท้ายที่
อ๋ออ่าอ่าอ่า อ่า
ที่ครั้งแรกเขาแต่งเขาจะไม่แต่งขาดเลยนะเขาจะต้องเว้นเอาไว้เผื่อมันร่วงเผื่ออะไรเกิดวิกฤตอะไรขึ้น
เผื่อเกิดมันไม่เหลือ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ประมาณสักสามเท่า สมมุติว่าจะเอาไว้ต้นนี้ไว้100 ลูกก็เหลือให้เหลือไว้สัก300ก่อนอย่างเงี้ย
อ๋อดูว่าเผื่อมันร่วงไหม
ใช่เข้าไออะไรอะ ไอกระป๋อง
อ๋อ
ใหญ่แล้วเนี้ย
ทีนี้ก็แสดงว่าการที่เราจ่าย250เราไม่ได้จ่ายทันที
อืม
กว่าจะได้รับนี่หลังจากรับงานแล้วกี่เดือนถึงจะรับเต็มๆเอาไปคือเราจะจ่ายเป็นช่วงๆใช่ไหม
ใช่บางทีเขาจะไม่เบิกหมดก็อาจจะเบิกไปใช้ก่อนบ้างอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพอสุดท้ายก็มาคิดกันว่าได้เท่าไหร่แล้วก็หักก็ไป
เขาเบิกก่อน อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อ อ๋อเข้าใจแสดงว่าเอาคร่าวๆนะสมมติว่าเราอะตัวเราสมมติลุงกลมรับจ้างเหมาโยงทุเรียน
อืม
250 บาทเนี่ย
ต่อต้น
กว่าเอาต่อต้นนะกว่าจะได้ตังค์เริ่มรับ จนถึงเสร็จ
คือเสร็จงาน
2 ปีเอ๊ะโทษที2 เดือนได้ไหม หรือไม่ถึง
ไม่ถึงอะ ประมาณสัก เนี่ยมันแล้วแต่สวนอีกมากน้อยแล้วก็แล้วแต่ว่าเขาโยงได้เร็วไม่เร็ว เออ
โดยประมาณเดือนหนึ่งมั้งกว่า
ประมาณ ใช่ประมาณเดือนหนึ่งใช่
จะได้รับเงินเต็มจำนวน
ตั้งแต่
อ๋อ
เขาก็รับเป็นช่วงๆไปช่วงแรกเขาก็จะแต่ง
แต่งด้วยอะไรด้วย
แขนงมาแต่งลูกมาแต่งดอกแต่งลูกอะไรเงี้ยก็จะรับ
แต่ทุกส่วนนี้คือมันก็จะได้เพิ่มไปอีก
ใช่
ไม่ได้คิดค่าโยงอย่างเดียว
โยงนี่คือต่างหาก
ตั้งหาก
แล้วแต่งลูกนี่คืออีกต่างหาก
ตั้งหาก สวนนี้เธอใช้ประมาณกี่ลำต่อปีไอตัวลำโตก่อนแล้วก็ลำเล็กเธอว่าจะเสริม
ลำโตนี่เพิ่งจะปีแรกยังไม่รู้
เลอ
แต่กะว่าจะใช้แค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเสริมด้วย
ลำเล็ก
เล็ก ว่าลำเล็กลง
อ๋อลำเล็กก็คือไผ่รวกไผ่เลี้ยง
ใช่
อันนี้ก็คือนี่ครับ
อ๋อ
ความยาวของลำนี้ลำที่
ไม่ ถ้าเราปลูกชายคลองอ่ะ
10 เมตรเหรอ 10 เมตร12 เมตร12 เมตรครับเอาลองดูเขาทำอย่างนี้นะเอาวางเข้าไปในง่าม มีหลักการยังไงเขาวางเนี่ยหนุ่มเอ้ยอธิบายหน่อยสิ
ไม่รู้ครับ
ฮะเขาวาง
โน่นเดียวกันโน่น
ลงไปในง่ามนี้มั้งนะ แล้วต้องปีนเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูวิธีการปีนหน่อยเขาปีนยังไง
สามปี
ปีนตามไม้ไผ่เลยเหรอจริงๆเลยเนี่ย
เอาเนี่ยเขาเชี่ยวชาญกว่า
ดูที่นี่อ้าวดูนะปึ๊บ โอ้โหคว้างลงไปเชือกตรงนี้ อ๋อมาใช้วิธีนี้เคลี้ยงเชือกลงไป แล้วก็มาผูกกันตรงนี้ ดูเขาผูกนะจ๊ะอ๋อนี่วิธีการของเขาผูกเชือกอย่างนี้
โยงกิ่งใหญ่โยงกิ่งใหญ่
ห่วงทุเรียนเชือก แล้วในของเขาต้องมีไอ้ที่มีดเอาไว้แต่งดอกเหรอ อ๋อเอาไว้ตัดเชือกเดี๋ยวนะขอดูท่าทางหน่อยหนูมาถ่ายนี่ นี่ของขลังนะเนี่ย
ของขลัง
นี่เห็นไหมนี่
เนี่ยมีดธรรมดานี่แหละ
ไว้ตัดเชือกอ๋อเขาทำวิธีนี้อ้าวต่อมาครับดูวิธีการเขาทำอย่างไร
เอากระป๋องเบียร์ออก
มีกับอันนี้ไม่ใช่ของขลังนะอย่าถ่ายอย่าถ่าย
อันนี้เป็นสมุนไพรครับยาสมุนไพร
สมุนไพรอ๋อเขาเป็นสมุนไพรนะเมี่ยนกำลังนะเลื่อนระไงนะเพื่อก็เมี่ยนกำลังนี่
มีสมุนไพร
ดูดิ ดูที่ ดูก็ทำยังไงอันนี้เขาปีนกิ่งเนี่ย โอ้เรานึกว่าเขาพูดเล่น
เออ
โอ้เฮ้ยเขาปีนไปอย่างนั้นเนาะ
เออ
นู่นนู่นไม่ต้องตกโชว์นะไม่ต้องอยากดูนะเรื่องการตกอ่ะ
เออ ระวังระวัง
อันนี้เขาโอ้โหเก่งเว้ยโอ้คลั่งเว้ย กำลังทุ่ม
อ่า
อ๋อแล้วมันก็โยงขึ้นไปปื๊ดนู่นเลย
แล้วก็เกี่ยวขึ้นแล้วก็ไปมัด
ทีนี้เขามัดอ๋อโอเค
ถ้าต้นเล็กถึงจะได้เยอะ
ต้นเล็กก็ได้เยอะหน่อยแต่ต้นนี้ก็ตีว่าต้นละ200หรือ250นะ
ใช่ครับ
อันนี้250เหรอใหญ่หรือ200
อันนี้230
230
230
อ๋อ230 250ก็อยู่ได้แล้วถ้า10ต้นก็ 2,000 กว่าแล้วแต่แบ่งกัน2อ่ะ ใช่ไหมล่ะหาร2
เขาคนเดียว
เขาคนเดียว
เหรอ อ๋อคนเดียวเหรอ
อันนี้เขาก็ของเขาต่างหาก
อันนี้ อ๋อต่างคนต่างแต่ละอ๋อเข้าใจแล้ว
ต่างกัน ใช่ไหม
คือมาด้วยกันแต่ก็เหมือนก็แยกกันทำ
แต่ ใช่
ไม่ได้เอามารวมหารกันโอเคเข้าใจละ
คนใครคนมัน
มีลูกน้องผมก็ทำอย่างนี้ก็มี
อืม
คือบางคนมันความเร็วความอะไรไม่เท่ากัน
เก่ง ไม่เท่ากัน
ก็แยกกันไปมาด้วยกันนั่นแหละแต่แยกกันไปหนูย้อนแสงไหม ไม่ย้อนนะ
ย้อน
ไม่ย้อนนะแล้วก็ไม่ยืดนะ ดูนั่นโอ้
พอจะไปทำได้ไหม
ธรรมดายอดฝีมือ
ฮะไม่ยากหรอก
อะ ทำไม่ยากแต่จะทำใช่ไหม
ลุง ไปทำกลางแดดเปรี้ยงๆสู้ชิบเป๋งเลยยังสู้เลยอย่างนี้ล่ม แต่สำคัญคือ
แต่ ความสูง
ขาสั่นไม่ได้เด้อ ขาสั่น
สำคัญคือความสูง
ขาสั่นนะสิ เขาเรียกว่าขาสั่นเลยแหละ อ๋อเขาโยงอย่างนี้ก็คือขันชะเนาะดูแล้วลักษณะคล้ายๆขันชะเนาะอันนี้ก็เอียงๆหน่อยได้
อ่า
อ๋อเขาดูเอียง
พยุง พยุงกิ่ง
พยุงกิ่งนะตอนนี้การพยุงกิ่ง
แล้วก็ แล้วก็เหมือนกับว่า
เป็นทำเสร็จแล้วก็ขันชะเนาะใช้สองเส้นคู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ระวังระวัง
เอาระวังระวังแม่เห็นไหมเนี่ยแต่เดี๋ยวจะหล่นโชว์ยายหล่นโชว์นะเว้ย
เออ
ขาดเหมือนกันเหรอ
เออเชือกเมื่อปีเชือกเมื่อปีที่แล้ว
เชือกไม่ดีอ่ะ
เชื่อที่แสดง
อืม
แสดงว่าเชือกไม่ค่อยเหนียวอะ
เคยตกกันไหม
ไม่เคยมั้งถ้าตกก็ไม่
นะครับ
แต่ทางนี้ไม่เคยแต่ที่อื่น
รอดหรอก
เฮ้ย
เขามีตก
ไม่ถึงขนาดเป็นอะไรแต่หลังหักเฉยๆประมาณนั้น
อืม ดูความสูงนะ
สูงนะ
เออระวังนะทำงาน
แต่ก่อนมันมีบ่อยครับ
อืม
ฮะ
ตกกันบ่อยตกกันบ่อย
ก่อนมันมีบ่อยครับ
อืม
ตกจริงๆอ่ะ
อ๋อ
จริง
เลอ
กิ่งมันหักไง
นะฮะ
กอดกิ่งลงมาเลย
กิ่งมันเปราะเนาะทุเรียนอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นโอ้ยน่ากลัวเว้ยงั้น
ใช่ ใช่มันเสี่ยงไง
มันถึงได้แพง
เราก็เลยใช่เราก็เลยบอกว่าให้ระวังอันไหนที่มันผุอ่ะให้เอาทิ้งก่อนเลย
เออ เออไม่ได้
ไม่ได้
เห็นโยงอย่างนี้เพราะผมเคยมีประสบการณ์กันหมดแล้ว
ประสบการณ์มีหมดแล้ว
เออมีประสบการณ์
เนอะ
ขามือต้องไว
เออ
ไม่แต่ว่าตกพรวดลงมาถึงดินไม่เคย
เฮ้ย
เคย
นั่นไงคนข้างบน
จริงอ่ะ
เออเขาเคยตก
จริงๆไม่โกหกหรอก
เอาแล้วงี้เราไปโรงพยาบาลไหมหรือว่า
บ่ามือเกาะทัน
เออเขาไว
เนอะ
มือเข้าไว
อืม
โอ้มันต้องโอ้โหงั้นไม่ไหวเว้ย
เขาไม่ได้โยงที่นี่ที่เดียวก่อนนู้นเขาก็รับโยงมา
อ๋อโยงอย่างนี้
อ่า
แต่อันนี้โดยประมาณนี้ใช้กี่ลำนี่อีกกี่ลำนี่สอง
อันนี้อีกลำหนึ่งครับ
อีกลำเดียว
อีกลำหนึ่งประมาณสามลำ
ครับผม
อ๋อสามลำสี่ลำเนาะแล้วแต่เนาะ
เออ ต้น
คือบางคนเขาสอนว่าถึง10 ลำเราก็ว่าเอ๊ะแสดงว่าคืนนี้เขาเสริมด้วยไม้เล็ก
อืม
นะ
อืม
ใช่ครับทำไมไม้เล็กไม้น้อย
แต่ไม่เล็ก
เอาไม้เล็กเสริมเข้าไปเพื่อประหยัดหน่อย
ใช่
ไม้เล็กถ้าเราซื้อก็30 บาท
30 บาท
ถ้าเราซื้อนะ
แต่ถ้า ไม้ใหญ่ถ้าสั่งได้ก็คุ้มไม่ต้องใช้ไม้เล็กก็ได้ครับเพราะ
อืม
ไม้ใหญ่ดีกว่าผมดูแล้ว
ไม้ใหญ่ดีกว่า
ฮะ
ใหญ่ดีกว่า
ไม้ใหญ่ดีกว่า
ดีกว่าเยอะ
เดี๋ยวเรา อืม
ดูแล้วนี่ทีนี้บางคนมาคิดประหยัดแต่มันผูกก็ไม่คุ้มกันอย่างนี้ดีกว่า
เพราะเห็นเขาบอกว่าใช้แค่ปีเดียวมันก็ไม่คุ้มนะ
เออ
อืม
ก็แล้วแต่ว่าเรา
ถามนั้นเขาบอกว่าปีเดียวเออถ้าสัก2 ปีเนาะ
นี่ก็ไม่ถึงขนาดแก่มาก
นี่ใช่ไม่ถึงกับแก่มาก
เออเราดูแล้วเพราะเราอยู่กับสวนเรารู้แต่มันอยู่ที่เราละว่าเราหา
อืมอืม อืม พอเอาไม้ลูกน้องเราไอ้ลูกน้องเรามันก็บอกพี่ไม่ค่อยแก่หรอก <laughs>
เออไม่ค่อยแก่เท่าไหร่
เพราะมันยังมีบุบอ่ะ
เออมันมียุบ
เออมันยุบอ่ะอืมมันยุบ
มียุบ อ่ะก็โอเคนี่คือ
วิธ
การโยงีทุเรียนแล้วเราเสริมด้วยไม้เล็กเข้าไป ไม้เล็กนี่ความยาวเรามาขายเราที่ว่า30 บาทเราระบุความยาวไหม
ไม่อะเพราะว่าเขาตัดมา
เป็นรวมเลย
อืมเขาตัดมามันก็เป็น10 เมตรเหมือนกัน นี่ไม่ได้ซื้อไง
นี่ตัดเอง
อันนี้ตัดเองของเราแล้วก็เสริมอันเนี้ยเออ
เฮ้ยไม่เยอะหรอกตรงนั้นหน่อยหน่อย
ลงให้ดีลูกลงให้ดี
อ๋อนี่เห็นไหมโอ้เข้าใจเว้ย
เออตุ๊บ
นี่
<laughs>
เออ
เรียบร้อย
นี่
เออแต่เวลาขึ้นต้องระวัง
ออดออยประปวนนะออดออยประปวน
อืม อืม แปลให้ฟังมั้งสิ
คือเก็บตังค์เองไม่ต้องให้เมียมีกำลังดิ ยมนะเมียนตังอ้ออ้อย
เหมือน
ประปวนตังอ้อ
มันจะมีความกดดันในใจยังไงก็ไม่รู้
ไปอย่างนั้นแหละสรุปว่าไม้ไผ่ซางหม่นนะครับ ค้ำทุเรียนได้ดีมากแต่ว่าทุเรียนใหญ่ๆอย่างนี้ก็3 ลำ 4 ลำต่อกอแล้วก็เสริมด้วยไม้เล็กด้วยถ้ารวมๆแล้วก็เป็น10 ลำถ้าอยากประหยัดก็เสริมด้วยไม้เล็กซึ่งเขาไม้เล็กของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นไผ่รวก นะครับซื้อมาถึงที่ก็30 บาทแต่จริงๆได้ลวกก็ได้เลี้ยงก็ได้นี่อย่างนี้เลี้ยงนะเนี่ยอย่างนี้เลี้ยงนะเนี่ยนี่ไม้ที่เห็นเนี่ยไม้เลี้ยง
อันนี้ปีที่แล้วนั่นน่ะ
แต่ก็ปีก็เปลี่ยนเหมือนกัน
ปีที่แล้ว
นะ โอเคอันนี้ก็เรามาดูสภาพ
ขอบคุณ
ก็ขอขอบคุณคุณสมศรีนะครับขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานมืออาชีพด้วยบ๊ายบายหน่อยไปเดี๋ยวเราไปกันแล้ว ไปเธอกลับบ้านพาไป ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ